สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำให้เพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ <laughs> ไปทางไหนดีอะทุกคน เดี๋ยวหนูเน้นให้ วันนี้ก็วัดใจแหละทุกคน ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะสำหรับลาวพัฒนาค่ะ สี่สาม หนึ่ง สอง สาม ศูนย์เก้าวินแล้วนะทุกคน หนึ่งสี่ให้ทุกคนวินเอานะ เจ้าไม่ได้เจาะหนึ่งสี่นะ เพราะว่ายังไงก็ได้อยู่แล้ว ทุกคนว่าเก้าสองจะมาอีกไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หนึ่ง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  เดี๋ยวกันนะทุกคน เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดใช่ไหมสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า ทุกคนก็ อ่าศูนย์ก็วินเอานะคะหนึ่งสี่กับศูนย์เก้าอยู่ข้างบนนะให้ทุกคนวินเอานะ เขาจะเบิ้ล อ๋ออ๋อโอเคโอเคละ งงไหม ไม่น่างงนะ เท่านี้แหละไม่มีอะไรมากมายแล้วมาก็มานะทุกคนไม่มาคือไม่มา ชุดเนาะ นี่ไง เด่นหนึ่งเก้าค่ะ มาทางเราแล้วแนวทาง ลุ้นมากนะหนึ่งเก้าเนี่ย ค่ะ ประมาณนี้แหละมาคือมาทุกคนไม่มาก็คือไม่มาอ้าย <laughs> เอาเถอะนะ มันเป็นอืม ถ้าไม่มาก็ขอโทษขออภัยนะทุกคนเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นตามสูตรคำนวณของเรานะขอรับ ชอบตามนะ เมื่อชอบผ่านเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะนี่นี่นี่ หนึ่งสี่สาม สี่สามหนึ่งสี่ หนึ่งสามไม่มีไม่เป็นไร อืมเป็นไงทุกคนชอบบอก เบิ้ลหนูก็เติมให้ปกติมันจะมีแค่สี่ใช่ไหมแต่เติมสามกับสองให้ถ้าใครมีทุนก็สามารถวินได้แต่ไม่เป็นไรค่ะ ประมาณนี้ พรุ่งนี้ตัวเด่นเข้าตัวเด่นของเราไปอยู่แล้วนะคะหนึ่งกับเก้าได้ได้คำนวณตามสูตรก็คือได้แบบนี้นะทุกคนนะ อ่าอันนี้คือการเด้อ การหนึ่งเก้าอาจจะเป็นหนึ่งหกก็เป็นไปได้นะคะสำหรับนั่นนะแล้วก็อาจจะเป็นเจ็ดเก้าก็ได้ตาม มันยากทุกคนแต่ถ้าหนึ่งสามสามารถเป็นเจ็ดสามได้แต่ว่าถ้าหนึ่งเก้ามันสามารถเป็นหนึ่งหกก็ได้มันสามารถเป็นเจ็ดเก้าก็ได้นะคะทุกคนนี่ ประมาณนี้ นะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะไปสี่ได้ไปศูนย์ได้ไปหนึ่งได้ไปเก้าได้ค่ะไปได้หมดเลยนะครับ นะคะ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 อืมประมาณนี้อย่างอย่างศูนย์เก้าเนี่ยทุกคนวินเอาเด้อแล้วก็หนึ่งสี่ก็ทุกคนวินเอานะคะเพราะว่ามันจะเยอะเกินไปนะคะทุกคนเราวิ่งรูดเราก็ได้อยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสายรูดเนาะอืม เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะว่าแนวทางของเราเนี่ยจะมาหรือไม่มานะคะแล้วก็คำนวณตามสูตรนะชอบตาม ไม่ชอบผ่าน ชอบตามนะคะไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะสำหรับสาวลาวของเรานะคะขอให้โชคดีเด้อ